ขยายบ่อปลาพี่น้องครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่บ้านแล้วนะครับผม พักร่างกายเมื่อวาน นิดนึงมื้อนี้เต็มมือนะครับผมมื้ออื่นเดินทาง โคราชนะครับผม นี่ ตะกี้ผมถ่ายเป็นคลิปก้อนนะพี่น้อง มันจะหกไปเลยเนี่ย จ้างหลานมาทำความสะอาดแล้วนะครับผม จะเอาปูนถุงหนึ่งนี่ครับปูนถุงนี้มายาให้เต็มนี่ กันรั่วนะครับผมแล้วก็ผมจะลงปลา ดุก <laughs> พอได้กินพี่น้องพอได้กินพอได้นั่นนะครับผม ด้านหลังพี่น้องด้านหลัง อันนี้ท่อ โอ้เอ้า มันจอออกดีนี่ นี่ ค่อยเบียบจอออกว่า โอ้ยมันไปจอเฮ็ดหยังระบาดนี่ มันเข้าใจผิดด้วยนี่ อันนี้คือ ขยะที่อยู่ข้างในเมื่อกี้แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สิห้องหังไก่ อึ๊บ ห้องหังไก่ นะครับผมนี่ อันนี้จะเป็น คอกปลาดุกคอกกบได้เบิดพี่น้องเคยเลี้ยงกบเคยเลี้ยงปลาดุกที่นี่หลังๆมานี่เห็นบ่ที่ผมเอา ดินน้ำมันแปะไว้นี่คือมันหัวพี่น้อง ดีก็มันเป็นคอกล้างคอกเปล่านะครับผม อันนี้ก็ฟังทั้งนี้ก็ได้ปลูก บักพร้าว ปลูกบักพร้าวนะครับผมไว้จะกินนี่ปลูกบักม่วง ข้างในนะครับผมรอดูว่าจะเป็นเอียงต่อไปเพราะมันหกทิ้งแล้วพี่น้อง มันหกทิ้งแล้ว รอเบิ่งข้างในเป็นหยังข้างในก็จะมีต้นบักม่วงคือกัน ต้นลำไยจังซี่พี่น้อง <laughs> ยังบ่ได้เข้ามาเบิ่งดูแลหลาย นี่ก็ต้นบักม่วงนี่ได้กินหน่วยแล้วนี่พี่น้องนี่ต้นนี้ได้กินหน่วยแล้วนี่ ผมซื้อมาได้กินนะบักมี่บักพร้าวทั้งนี้ใหญ่แล้วนะครับผมอันนี้ซื้อมาบักพร้าวนะ ซื้อมา3ต้นร้อยตะกี้ ใหญ่แล้วนะครับผม อัปเดตคอกไก่นะครับผม คอกไก่ นี่ ไก่มาถึงวันที่24นะครับผม เพิ่นบอกเรา23 24ประสันโทรมาเมื่อเช้านี้ครับ สิเฮ็ดอันนี้เพิ่มอีกอยู่ดอกจักอันหมองมันง้อยนอนนี่เสียดไว้ฟังนี่พี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไป เฮ็ดไว้ฟังนี่มันง้อยขึ้นนอน เก็บปูแล้วเรียบร้อยหลานปูให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม โอเคอยู่ เฮ็ดงอกๆแงกๆไปแล้วพี่น้องอยู่บ้านดีกว่ามันล้างทิ้งซื่อ เป็นพื้นที่ของเจ้าของ ดีกว่ามันล้างทิ้งไป เฮ็ดไปเพราะ มีแนวเฮ็ดแนวหาไปสำหรับพี่น้อง อันนี้รวดนี่นะ ให้เกาะ อันนี้ผมสิห้องข้างไข่พร้อมมื้อนี่ ห้องแล้วมื้อนี่แหละพี่น้อง ล็อกนี่ห้องมานี่จังซี่นะ แล้วก็ไปห้องทั้งพุ่นห้องสองฝั่ง ฝั่งนี้กับบ่ห้องดอกเพื่อฝนสาดมาแต่ว่ากสาดผมก็บ่คักปานใดดอกเพราะว่ายื่นสังกะสีออกไปไกลอยู่ นะครับผม นี่ อัปเดตคอกไก่ แล้วคอกปลาแล้ว ไทยเบิ่งอีกพี่น้องซื้อปูนมาแล้ว ตามไปซื้อมาแล้วมันไปใส่บุนี่ขี่รถไปเมื่อกี้ อันนี้แนวใส่อาหารก็ล่างไว้แล้วนี่ แบบคงจะเหลือ แบบคงจะเหลือข้างนี้ คอกข้างนั้นเดี๋ยว ผมสิบูรณะให้มันเป็นอีหยังนะครับผมเดี๋ยวรอดู กันเดี๋ยวบูรณะก่อนนะครับ ฟังนั่นนะ มันเป็นคอกผสมไก่เก่าพี่น้องคอกผสมไก่ เมื่อตรงนี้ผมสิเอาดินลงก่อนนี่แลนเขาฟังของยายนี่เอาดินลงก่อน มันอยากต่ำในจักหน่อย รอติดตามเบื้องคอกแล้วกันนะผมว่าจะเป็นยังไง เริ่มลงปูนแล้วครับพี่น้อง เป็นชูแนวด้วยร้านนี่ ทำไมทุกอย่างคอกไก่กับเพิ่นได้เห็นเลย คอกไก่มันเป็นคอกหมูเก่าอยู่แล้วนะเฮ็ดต่อเติมนิดหน่อยนี่ปิดบัดเลยพี่น้องกันกาอันนี้กาเขา อันนี้ก็จะเป็น อย่ามันห่างถิ่มเนาะเขาเลย ปิดหมองมันหัวเลี้ยงปลาดุกบ่เนี่ย ผมเคยเลี้ยงหลายรุ่นนี่ ขายได้เงินจีเฮ็ดนี่แหละโลละ80 บาท ใส่อยู่เลี้ยง3 เดือน ได้500 ตัว ถ้าบ่ยานแน่นโพดใส่จัก700-800ก็ได้ตัวละบาท500นี่ก็ละงาม500-600นี่ก็ละงามกันตายน้ำ3 เดือนกับอยู่4-5 ตัวโล ซ้ำ เนี่ยซ้ำดำเนี่ยซ้ำดำเนี่ย5-6 ตัวโลประมาณนี้นะกำลังเสียบ นี่รอให้มันกามมันขัดมาขัดมันสั่งพี่ใส่เองได้เลยนี่ สั่งพี่ใส่เองได้เลย สิไปอยู่อ่ะ บูรณะใหม่นะครับผม นี่ก็รอมันแห้งก็จะเผาทิ้งมันนี่ ความสะอาดไปที่ละนิดละน้อย วางบ่ได้หาแนวเฮ็ดเลยพี่น้อง หาแนวเฮ็ดดีกว่ามันปล่อยล่างถึงซื้อเห็นบ่ล่างพอไกลนั่น เดี๋ยวผมกลับมารอบนี้เบิ่งข้างในจะเป็นจังไดจะบูรณะใหม่ให้เบิดเลย บ่เบิดดอกเนาะถุงหนึ่งเนาะ บ่เบิดดอกถุงหนึ่งสำหรับ อ๋อสร้าง เป็นสร้างมื้อนี้แล้วติ เมื่อไก่ลงกันลองเปิดน้ำใส่เบิ่งเด้อ เปิดน้ำใส่ไว้เพราะ ขาปูนขาหยังน้ำ เดี๋ยวปลามันลงสิ้นเดือน มันแมนบ่ละบาทเนี่ยฝนมาแล้ว อันเอาคุมบ่ ฮะ ตาย เนี่ยหูออกเดี๋ยวป่ะเนี่ย เฮ็ดไว้อยู่ติ อิวสังกะสีสังกะสี ลืมมาคุมแล้วแล้ว ตาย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 
สลับก้อนไป
งั้นเรามาคุมไว้เลยตายคัดไว้นั่นบ่ น้ำไหลแท้บ่ละบัดเนี่ย
ไหน นี่เด็อันนี้เด็ ผู้ผมนี่
มึงจอไม่จอได้บ่ล่ะ
ไปเอาอันหนูไปอยู่อันยาใกล้น่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ยฝนมาพอดีเลยเร็วเร็วเร็ว ตะวันเจิดไปทางบนนี่ดอกว่าเว็บ
เวียน
โอ้ แต่ว่ามันย่อยใส่ได้เลยขี้ตมขี้เต็มเลย โอ้ยไปใส่อีกใส่อีก เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแค่นั้นน่ะ ตายตายตายฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกแดดออกพุ่นว่ะ ตายตาย คนดีดีบุรีรัมย์นี่ โอ้ถ้าพุ่นมืดอยู่พี่น้องถ้าพุ่นมืดมาอยู่ ตายปูนบ่ทันแห้งอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ได้ดอกเบบเอ้ยบ่ทันแล้วล่ะ ตายแล้วว่ะ โอ้พุ่นอะไปเบิดแล้ว เอาสังกะสีมาปิดก่อน
ตามมันโอ้ยเอามาเป็นไง
มันเป็นอย่างยังไงมันก็หัวตัว ตายตายตาย ทันอยู่มั้งพี่น้องเอ้ย <laughs> โอเคนะครับผมถือว่าโอเคอยู่ทันอยู่ <laughs> รอขัดอีกบ่เนี่ยคือยังไงรอแห้งเลยสิ
แข็งเลยเหรอ
มึงไปเอาฝามาปิดแล้วกันมือมันแห้งปั๊บบอกมือเอาไก่ลงฝามาปิดเด้อ ฝามาปิดตัวนั้นเอาน้ำใส่เบิ่ง ใส่ได้บ่มันสิหัวบ่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ทำให้มันเป็นประโยชน์นะครับผมดีกว่าปล่อยทิ้ง น้ำไหลน้ำไหลปิดนะ รอแต่ฟังพุ่นเราพี่น้องมาเลยกลับมาว่างๆบัดนี้กันว่างหลายๆมือกันเดี๋ยวเอา เก็บตรงไหนตรงไหนจะลื้อตรงนั้นออกลื้อตรงนี้ไหมเก็บสังกะสีไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะผุมองนี้ก็สิ เทดินเทหยังไม่ก่อนทำไว้เขามาอยู่ไหลบ่นี่บาทนี่ ครัวเริ่มสะอาดแล้วครับผมพี่น้องไอ้คันค้นเข้ามาก็ได้ค้นเข้ามาก็พอนั่นในอยู่ พอสะอาดแน่อยู่ เออ น้ำมองนี้มองฉีดมามันบ่เว็บนี่
ว่า สามนาทีเดียว
มันสาด น้อยเดียวดอกวะ นี่ครับเข้ามาช่วงฝนตกมันสิสาดบ่ฟังนี่บ่สาดแน่นอนครับผมว่าฟังนี่มันมีเถิบฟังนี่นะครับ มีเถิบ ฟังนี่ก็ยื่นไปไกลอยู่ นะครับผมบ่สาดอันนี้เขาคือกันตากันหยังเนาะ เพื่อไม่เพื่ออะไรมันจะขึ้น ท่อน้ำท่อหยังต่อมาไว้เบิดพี่น้องข้างหลังเพื่อความสะดวก ต่อหอดพุ่นเหรอคอกในพุ่นเหรอ ต่อหอดคอกข้างในเลยนะครับ อันนี้ก็รออีกประมาณ 3-4 วันนะครับผมเขาโทรมาแจ้งแล้วไก่นะครับผมจะมาลงแล้วนะครับผม 40-50 ตัวนะครับผม นี่พี่น้อง ฝน คือกินไอ้ดินไอ้ฝนก็ อยู่บ้านก็มีความสุขแล้วนะครับ ไปกลับบ้านมาพักผ่อนหย่อนใจยามเฮ็ดงานก็เต็มที่ผมเนี่ยอยู่บ้านก็หาแนวเฮ็ดแนวหยังไป เอ้าส่งท้ายคลิปนี้ขอบคุณทุกคนทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมเดี๋ยวขอบ้านกันพี่น้องฝนตก <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วภารกิจก็เสร็จเรียบร้อยแล้วข้างหลังนะครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ